ก็เมื่อก่อนนะครับเมื่อ 4-5 ปีก่อนนี้ก็ดูว่ากบก็จะหายาก ก็เลยคิดว่าทำยังไงเราถึงเพาะพันธุ์กบเองได้ ก็เลยคิดค้นนะครับซื้อแม่พันธุ์มาและเรียนรู้มาก็เลยมาเพาะพันธุ์กบมาอย่างต่อเนื่องนะครับ การเพาะพันธุ์กบหนึ่งต้องดูแม่พันธุ์เพาะพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สามารถที่จะให้ลูกได้ให้ไข่สมบูรณ์ก็คือดูสายพันธุ์ของกบที่ตัวเจริญเติบโตเต็มวัยแล้วก็สามารถดูฤดูกาลที่กบมันจะวางไข่ฤดูไหนอย่างเช่นกบเราเรียนรู้ก็คือกบที่เราเลี้ยงอยู่จะออกไข่เดือนมีนาเราก็สามารถที่เอาอาหารให้กบกินอย่างสมบูรณ์และถึงเวลาเขาผสมพันธุ์ก็จะไข่ออกมานะครับได้มีบ่อเลี้ยงอยู่วิธีการเพาะก็คือ1เราต้องเตรียมน้ำสะอาดขัดบ่อให้สะอาดแล้วก็นำกบที่สมบูรณ์ที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือวางไข่มาลงในบ่อใช้น้ำประมาณ 7-8 เซนในบ่อซีเมนต์หรือมีวัชพืชเช่นผักบุ้งหรือต้นไม้แห้งๆเช่นกิ่งไม้แห้งๆคือให้กบมันพันไข่ให้ไข่มันไม่จมเวลากบไข่ก็จะไม่กวนไข่ให้แตกหรือใช้น้ำเชื้อได้อย่างให้ปริมาณลูกออดได้เยอะนะครับก็มีการวิธีทำอยู่ อย่างเช่นเพาะพันธุ์กบขายนะครับก็แหล่งที่นี่ก็คือกบประมาณเดือนเศษก็คือกบก็จะมีหางหลุดที่แรกก็เรียกลูกออสนะครับพอเป็นหางอยู่พอประมาณเดือนครึ่งก็กบหางหลุดประมาณเดือนครึ่งก็จะขายอยู่ตัวละ1 บาทที่ลูกกบที่สามารถนำไปเลี้ยงต่อได้เพราะเป็นลูกกบที่ตัวเล็กอยู่ ถ้ากบ2 เดือนก็จะเพิ่มนะครับตัวละ2 บาทพอกบ2 เดือนก็จะอาจจะใหญ่นะครับก็คือ2 เดือนแล้วก็เลี้ยงรอดหรือตัวเล็กถ้ามืออาชีพก็เลี้ยงตัวเล็กได้ถ้าเรามือสมัครเล่นก็ต้องสมควรเอากบตัวใหญ่ไปเลี้ยงก่อนที่แนะนำให้ที่ลูกค้าหรือเกษตรกรที่นำไปเลี้ยงนะครับที่ทำให้กบไม่กินกันนะครับก็มีวิธีการเลี้ยงอยู่